ไอ้แจ๊คก็
เอาเลยน้องไม่มาตักเหรอ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานอินดี้ครับผม วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่ หมูกระทะเชฟไทบ้านอีสานอินดี้ครับผม มองเก้าครับ
ไป ไปก่อนเลยก่อน
บรรยากาศช่วงยามแลงครับพี่น้องครับ เชฟใหญ่ครับเชฟมืออาชีพครับวันนี้
เป็นลูกค้าในความสุขให้และความสุข
มาเบิ่งบรรยากาศหมูกระทะเชฟไทบ้านอีสานอินดี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับบรรยากาศช่วงยามแลงครับ ลูกค้ามาเรื่อยๆครับพี่น้องครับ มื่อนี้ก็วันที่สิบแปดนะครับนี่สิบแปด กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ พิกัดกะ บ้านขามเหนือตำบลสวายอำเภอปรางกูจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ กับร้านหมูกระทะสไตล์ไทยบ้านครับ ลูกค้าเรามาเรื่อยๆครับพี่น้องครับ สามารถจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านก็ได้คือกันครับหรือพี่น้องท่านใดสิมาตักเองก็ได้คือกันครับเบอร์โทรครับศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก สี่ ห้า สอง สอง หกครับ อ่าหรือเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง เจ็ด หก ห้า สาม แปด เจ็ด เก้าครับ เบอร์โทรมีสองเบอร์นะครับสามารถ
เนี่ยจะโอ้ย
อ่าโทรสั่งมาได้นะครับ
ไอ้ไม่ผมบอก
หรือว่าสิมาตักเองก็ได้ครับพิกัดบ้านขามเหนือครับตำบลสวายครับผม
มึงส่งปุ๋ยมึงส่งมานะบอก
ครับช่วงนี้ยามแลงครับลูกค้ามาเรื่อยๆครับพี่น้องครับ
พันปุ๋ยต่ำเนี่ยโต หรืออะไร
มาเบิ่งมาชมเอานะครับ
เนี่ยโอ้ย เด็ด
ราคาถูกบ่แพงปานใดครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทครับกิโลละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทครับ ฟรีผักน้ำจิ้มน้ำซุปครับผม จัดไปชุดหนึ่งหรือว่าไปได้สิเพิ่มเป็นอ่าชั่งน้ำหนักเกินก็ได้คือกันครับ อยากได้มีงบจักบาทก็จัดได้เลยครับ
ไปหลายอย่าง แม่ แม่พอไปหมด
บรรยากาศช่วงนี้ก็เรื่อยๆครับพี่น้องครับช่วงเวลา หนึ่งทุ่มกว่าๆนะครับตอนนี้
มาเลย
บรรยากาศหน้าร้านครับพี่น้องครับ
ราคาราคาหน่อย
ราดอลลี่
เอาพอแล้ว ไม่เดินไม่แล้ว
เป็น ไม่เป็น
โลกว่าเร็ว
เป็นเนาะ
น้ำจิ้มก็มีครับซื้อเพิ่มก็ได้ครับน้ำจิ้มครับ
เห็นไหม สองร้อยสี่ร้อยอ่ะ
เอามาสาม น้ำซุปผัก
สี่ร้อยกว่าบาทแล้ว
บวก สองศูนย์สอง
แค่มันหมูไปกี่อันนะ แค่มันหมูอีกอันนึงได้ปะ
นี่หนึ่งอันนี้หนึ่งเอานี่เลย
อืม
ใช่มันหมู
ได้ครับได้ ขอได้
อ่ะนี่ครับเมนูครับพาพี่น้องเบิ่งเมนูกัน
บวกหนึ่งศูนย์ สี่เก้าสาม
มาเลือกมาชมได้ครับพี่น้องครับหรือที่โทรสั่งก็ได้ครับหมูกระทะสไตล์ อ่า สไตล์ไทยบ้านเฮ้าครับ ราคาถูกย่อมเยาครับ สั่งก็ได้หรือที่มาตักหน้าร้านก็ได้คือกัน มีหลากหลายเมนูให้พี่น้องได้ชมกัน
สองสี่หกเจ็ดแปดเก้า
เมนูหลากหลายครับอ่า หมึกกรอบหมึกบ้างครับ อ่า หมึกกรอบหมึกบ้างหมึกบงนะครับมีไข่นกกระทาครับพี่น้องครับแล้วก็ ตรงนี้ก็ หมึกกรอบหมึกบ้างอันนี้สบายนางนะครับ แล้วก็ อันนี้ครับ เห็ดเข็มทองครับผมแล้วก็เป็น ตับสไลด์นะครับปีสไลด์ อันนี้ก็จะเป็นหมู
ครับอันนี้มันหมดมันเหลือแต่ไอไอตัวนั้นมัน
หมูหมักน้ำผึ้งนะครับ ไฮไลท์เราหมูสามชั้นก็มีครับผม
สะสมโต๊ะนั่งไอแผ่นโต๊ะไอแต่น้ำมันลด
ปูอัดหมูหมักงาหมูหมัก
หรือมา
นุ่มครับ
ด้วยนะมาวันไหน
หรือว่าจะเป็นไส้กรอกไส้กรอกไก่ครับ
ได้ตังค์ยัง เอาแล้ว
หนังกรอบครับ
สองสี่ห้าสี่
อร่อยครับที่เด็ดครับ
ลบสี่บาท
หรือว่าเป็นกุ้งก็มีครับ
ผักน้ำจิ้มเออ ผักน้ำซุป
เมนูนี่ก็ประมาณจักเอ่อยี่สิบสามรายการนะครับ ที่สำหรับทางร้านเรามีอยู่นะครับ
พอไม่สามารถ กินกันสองคน
อันนี้ครับบรรยากาศหน้าร้านครับ
สองสี่ อ๋อ เป็นเท่าไหร่ สองสี่ห้า ลบ
วันนี้เรามีเชฟใหญ่ครับเชฟเทนครับ
สามสิบห้าบาทโง่เลยวะ มีตกมาวันมีบัสบอกว่า
ผู้จัดการร้านครับดูแลทั่วไปครับ
ฝึกคณิตใหม่นะ
เออ จบเลย
ได้ไปเรียนที่ไหนไปอยู่ที่ป่า
โอ้ความบัตรตีของเรางานเข้าเลย ชีวิต ไม่ที่ไอมีในที่ปั๊มมันเล่นเอามาไหม
ไปดูวันนั้นไม่มี
อืม เอาเต้นเอาหน่วยกระเสือแดงน้ำบอกว่าหน่อย มานะวันนั้นซื้อกี่ชุดชุดหนึ่งบอก หนึ่ง สอง
อ่ะโอเคครับฝากพี่น้องด้วยนะครับสำหรับ อ่ะร้านหมูกระทะของ
เอาเต้นให้ไปกระอุดเส้นลงหน่อยเต้น
อ่าหมูกระทะเชฟไทบ้านอีสานอินดี้นะครับที่กับบ้านคำเหนือตำบลสวายอำเภอปรางคูจังหวัดศรีสะเกษครับ
เต้น ไอ้วางเงี้ยไหม ลืมเลย
แสงไฟแสงสีเสียงพร้อมครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศ หมูกระทะราคาย่อมเยาครับพี่น้องกิโลละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทบาท ฟรีผักน้ำจิ้มน้ำซุปครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้น้ำด้วยครับสำหรับ ทางเพจ หมูกระทะเชฟไทบ้านอีสานอินดี้แล้วก็มีเพจของ เชฟไทบ้านอีสานอินดี้ สำหรับตอนนี้ก็จะเป็น ช่อง YouTube นะครับช่อง YouTube ของเชฟไทบ้านอีสานอินดี้ครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่สั่งหมูกระทะก็ได้เลยครับ Facebook เชฟสมชายบุราครครับผมแล้วก็ หรือจะเป็นเบอร์โทรก็ได้ครับศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก สี่ ห้า สอง สอง หกครับผม สามารถทักแชทมาได้เลยหรือว่าสิจะโทรมาสายตรงก็ได้ครับนะทีมงานเราพร้อมส่ง ถึงหน้าบ้านเลยครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ